สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายน 2568 นะคะ ชาวราศีสิงห์วันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้นะ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ พลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกนะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะ ช่วงเมษายนนะคะ มาแล้ว โอ้โห เบรส สัญญาณดีมากเลยนะคะ คือพรที่คุณจะได้รับ ชาวราศีสิงห์ อะไรที่คุณตั้งจิตมั่น อะไรที่คุณ manifest หรือที่คุณอธิษฐานเอาไว้นะคะ สัญญาณว่าคุณจะได้รับพรนั้นจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ โอ้โห พลังงานดีงามมากๆ สวยมากๆด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่มีลัคนา ตรงกับราศีสิงห์นะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณ4ถ้วยนะคะ 6ไม้เท้า สัญญาณเด็กถือถ้วย The Hermit นะคะ แล้วก็3ถ้วย โอ้โห พลังงานความรักขึ้นมาเด่นเลยนะ สัญญาณของอาชีพหน้าที่การงานก็เด่นมากๆ ชาวราศีสิงห์ บอกเลยว่าตัวคุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ต่อผู้คนโดยรอบนะคะ ผู้คนโดยรอบจะชื่นชมคุณ เรื่องหน้าที่การงานถือว่า มีเกณฑ์ที่กำลังเดินไปสู่ในทิศทางความสำเร็จอะ เดินไปสู่ความสำเร็จการเป็นที่ยอมรับนะคะ มีพลังบวกบ้างลบบ้างนะคะ แต่คุณก็กำลังเดินไปสู่ทิศทางความสำเร็จนะ ว้าวเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยยังปิดกั้นเรื่องของความรักอยู่ บางคนเนี่ยเหมือนรอคอยใครบางคนอยู่นะคะ มีคนแอบมาจีบมามอบถ้วยความรัก ชาวราศีสิงห์ก็ไม่สนใจนะคะ เหมือนรอใครบางคนเนี่ย หรือคุณอาจจะเอาเวลาทั้งหมดไปพุ่งกับเรื่องงานก็ได้นะ เรื่องทำงานนะ คลั่งงานอะไรแบบนี้ก็ได้ สัญญาณคือมีใครบางคนเนี่ยที่พยายามตื้อคุณอย่างมากเลยนะ มีคนที่พยายามมอบถ้วยความรัก เด็กถือถ้วยคือช่างตื้อเนาะ แอบปิ๊งคุณ แอบชอบคุณอะไรเงี้ย มีใครบางคนที่อาจจะอายุช่วงวัยต่างกันจากคุณก็ได้ เขาแอบปลื้มคุณอยู่นะคะ อยากจะเป็นแฟนคนนี้จังเลย หรือว่า <laughs> อยากบอกรักสารภาพรักนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบความรักครั้งใหม่ด้วยนะ หรือได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะยอมเปิดหัวใจให้กับใครบางคนบ้างก็เป็นไปได้นะ หลังจากที่เป็น The Hermit มานานนะคะ คือเก็บตัวพักใจแล้วเอาพลังไปมุ่งกับเรื่องงานค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย เป็นไปได้ที่คุณอาจจะเริ่มเปิดใจให้ใครบางคน ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามันมีทั้งสัญญาณเก่าและใหม่ สัญญาณ3ถ้วยเนี่ย อาจจะ เริ่มเปิดทางเปิดโอกาสมีการออกเดทนะคะ หรือว่ามีการรียูเนียน พบเจอใครบางคนในอดีต แล้วได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แล้วยังเป็นสัญญาณของงานเลี้ยงฉลองนะ เป็นไปได้เหมือนกันที่ชาวราศีสิงห์บางคนนะคะ อาจจะตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือว่ามีพิธีมงคลอะไรบางอย่าง ได้พบเจอใครคนหนึ่งแล้วมันเป็นเหมือนข่าวดีบางอย่างอะที่ต้องฉลองกันระหว่างคุณสองคนนะ ก็เป็นไปได้นะคะ มีพลังงานทั้งเก่าและใหม่ปรากฏขึ้นมา อยู่ที่ว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวคุณเนี่ย มีสัญญาณที่จูนติดกับใครนะ หรืออาจจะเข้ามาพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนะ พลังงานสัญญาณเนี่ยเหมือนจุดประกายให้คุณเนี่ยใส่ใจกับความรักหรือเปิดใจให้ความรักนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อนะ ผู้อ่านขอสัญญาณของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายนนะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณ High Priest นะคะ หรือว่า Hierophant นั่นเอง สัญญาณอัศวินถือเหรียญแล้วก็7เหรียญ ตัวคุณนะบอกเลยว่ามีพลังแรงดึงดูดการเงินเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณทำไว้ สิ่งที่คุณขยัน ขยันเก็บเงินลงทุน หรืออะไรหลายอย่างที่คุณทำเกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงิน จะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเรื่อยๆเลยนะคะ ด้วยพลังงานบุญที่คุณทำด้วยจะหนุนนำให้คุณเนี่ย ไม่เจ็บไม่จนว่างั้นเลยนะคะ จะรวยด้วย พลังงานเนี่ย รอปลูกชีวิตปลูกต้นรัก แล้วมีความสุขสบายในชีวิตเลยแหละ สัญญาณพลังงานของชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ย ถ้าหากว่ามีความรักอาจจะเริ่มมองเรื่องของเป้าหมาย นะ เป้าหมายที่จะได้ใช้ชีวิตปลูกต้นรักอยู่ด้วยกัน วางแผนสำหรับอนาคตครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันก็เป็นไปได้ สัญญาณจะมีแรงบุญหนุนนำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าหากชาวราศีสิงห์คนไหนที่แบบทำบุญนะ สายบุญนะคะ บอกเลยว่าคุณจะมีแรงดึงดูดความสำเร็จเรื่องการเงิน แล้วก็คู่ครองที่จะทำให้ชีวิตมั่นคงนะ มั่นคงและมั่งคั่งเข้ามานะคะ ว้าวมาก เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อย มาแล้ว โอ้โห 2เหรียญ The Tower นะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณ1ดาบ ว้าว คนคนนี้เจอสถานการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันในชีวิตนะคะ แล้ว1ดาบคือเขาจะเอาชนะทุกอุปสรรคได้ เขาจะปรับตัวได้นะคะ 2เหรียญ จะพยายามปรับตัวปรับสมดุลในชีวิตเพื่อที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆได้ จะมีชีวิตใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เขาจะต้องมีความกล้าหาญแล้วก็ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างให้ชัดเจนนะ มีสัญญาณเรื่องของ การเรียนรู้ศึกษากัน การปรับความเข้าใจปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะ ชีวิตของคนคนนี้เนี่ยน่าจะต้องมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นเหมือนกล้าที่จะตัดสินใจมากขึ้นนะคะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อยนะคะ คู่ของชาวราศีสิงห์นะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณ โอ้โห ก้าวไม้เท้า ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยอะ ต้องพิสูจน์ความรัก พิสูจน์ตัวเองนะคะ พิสูจน์ความสามารถด้วย โอ้โห สัญญาณ Judgment ขึ้นมา นี่คือวิบากของเขาที่เขาจะต้องเจอ แล้วเขาจะได้เกิดใหม่ สัญญาณของเขาจะได้เกิดใหม่ในชีวิตและความรักนะคะ แต่จะต้องผ่านบทพิสูจน์ที่ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์เหมือนกัน ไม่ธรรมดา โอ้โห จะได้ปลูกต้นรักนะคะ 7เหรียญตรงกันกับคุณเลย คนคนนี้เขาต้องผ่านสถานการณ์ที่เขาจะ ได้ชดใช้ก่อน ชดใช้วิบากก่อน เรียนรู้ชีวิตก่อน แล้วถึงจะได้ปลูกต้นรัก ปลูกชีวิตใหม่นะคะ สัญญาณตรงกันกับคุณ นั่นคือจังหวะเวลาที่คุณกับเขาเนี่ย จะได้มาสร้างชีวิตด้วยกัน โอ้โห 8 ถ้วยเขาจะต้องเรียนรู้เรื่องของการเดินออกจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ แล้ว move on ไปข้างหน้าก้าวต่อไปต้องมีพลังนะคะ คนคนนี้ The World สัญญาณของเขาเก่ง แล้วสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องราวอะไรหลายอย่างได้ดีนะคะ พลังงานของคนคนนี้เนี่ยอาจจะชอบเดินทางด้วยก็ได้ The World ขึ้นมา หรือคุณกับเขาถ้าหากคุณพบเจอกันผ่านการเดินทางนะ เดินทางแล้วไปเจอกัน หรือว่ามีการแชทพูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะ มันคือ network เครือข่ายที่เชื่อมโยงกันทั่วโลกเนาะ สัญญาณการเจอกันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นระหว่างคุณสองคน แล้วมันมีเหตุอะไรบางอย่างที่คนคนนี้เขาจะต้องไปจัดการในชีวิตเขาก่อน เขามีวิบากในชีวิตนะคนคนนี้ ถึงจะสามารถเริ่มต้นในสิ่งที่เขาต้องการได้จริงๆนะคะ โอ้โห ใช้เลย 2 ถ้วยเขาจะเจอรักแท้คู่แท้ของเขานะคะ เขาจะได้เจอคุณเมื่อเขาได้ชดใช้วิบากแล้ว เขาได้เกิดใหม่แล้วนะคะ ว้าวมาก โอ้โห Hierophant ของคุณเป็น High Priest นะคะ ตรงกันอีก นี่คือพลังงานบุญหนุนนำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้มาลงเอยกัน นั่นหมายถึงว่า กว่าที่คุณจะได้มาลงเอยกัน ต้องรอให้ศีลเสมอกันก่อน ต้องตื่นรู้ก่อน ฐานพลังงานต้องทัดเทียมมันก่อนนะคะ ลองนึกภาพจินตนาการแบบนั้นนะคะ เมื่อคุณมีศีลเสมอกัน หรือคุณตื่นรู้ มีพลังบุญ บุญบารมีอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกันนะ แรงดึงดูดจะง่ายมากและเร็วมากนะคะ อาศัยเวลานะ คนคนนี้ต้องไปเรียนรู้ชีวิตวิบากของเขาก่อนนะคะ แล้วเขาจะได้เจอคู่ก็คือเจอตัวคุณ โอ้โห สี่เหรียญนะคะ สัญญาณคือเขาจะพยายามเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะ สี่เหรียญคือการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ แล้วเขาจะหวงความรักหวงคนรักมากๆนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ จิตวิญญาณของเขาเนี่ยจะเชื่อมโยงกับคนที่เขารัก เมื่อเขารักคุณเขาจะส่งกระแสจิตถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆ คุณก็อาจจะคิดถึงเขาโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมก็ได้ มันเหมือน เราคิดถึงโดยที่ไม่มีสาเหตุอะอยู่ดีก็คิดถึงคนคนนี้มาก เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆเรานะคะ พลังความรักความรู้สึกของคู่เนี่ย จะเชื่อมโยงถึงกันนะ หรือถ้าหากคุณยังไม่เคยรู้จักเขาเลย ยังไม่เคยคุยกัน ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะได้มา เจอกันอะไรเงี้ย มันก็จะมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันรู้สึก อยากมีใครบางคนที่รักกัน หรือรู้สึกเริ่มให้ความสำคัญกับความรักบ้างอะไรเงี้ยนะ จากที่ตอนแรกอาจจะไปลุยเรื่องงานอย่างเงี้ยนะคะ สัญญาณมันจะเกิดการกระตุ้นน่ะนะ โอ้โห ใช่เลย High Priestess High Priest กับ High Priestess นะคะ เป็นคู่บุญใหญ่นะคะ คุณต้องมีศีลเสมอกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิต เมื่อได้ครองรักกันแล้วเนี่ย คุณจะสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆให้กับโลกนี้นะ ชาวราศีสิงห์ คู่ของคุณกับตัวคุณเนี่ยอาจจะเคยมีพันธสัญญากันมาก่อนว่า จะสร้างสิ่งที่ดีงามมากๆให้กับโลกนี้ด้วยกัน ดังนั้นกว่าที่คู่นี้จะได้มาเจอกันเนี่ย โอ้โห ต้องไปผ่านเรื่องราวแล้วตื่นรู้มาก่อนนะคะ ว้าวมากเลย เรามาดูกันต่อขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีสิงห์และความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเมษา มาแล้ว สัญญาณราชินีถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ โอ้โห เด็กถือดาบ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานของการรอจังหวะเวลา การรอคอยนะคะ แล้วก็การเริ่มต้น สัญญาณจะเป็นการรอคอยคนไกลนะคะ คนที่มีบุญบารมีทัดเทียมกันนะ คนที่เหมาะสมกันนะคะ และจะมีการเริ่มต้นในการพูดคุยสานสัมพันธ์ มีสายส่องด้วยนะ คุณอาจจะส่องเขา เขาอาจจะส่องคุณก็ได้ อาจจะแอบมองคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ แอบมองกันและกันก็ได้ ดังนั้นพลังงานของคุณทั้งคู่อ่ะ เหมือนมันมีการเกิดใหม่ มันมีเรื่องของการผลิบานแบ่งบานนะคะ ของความรู้สึกนะคะ มาดูกันต่อว่าแล้วสัญญาณในอนาคตหรือพลังงานของผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ มาแล้ว โอ้โห The Moon นะ สัญญาณอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็อัศวินถือถ้วย จะมีการขอความรัก จะมีการเดินทางนะคะ ใครที่มีความรู้สึกจิตวิญญาณที่ผูกพันกัน จะมีการเดินทางมาหากัน และจะได้เปิดเผยความรู้สึกสารภาพรักนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับความรักด้วยกันน่ะนะ สัญญาณคือหัวใจรักที่ผูกพันกันนะคะ คนที่คิดถึงคนที่รอคอยนะ มันมีสัญญาณการเดินทางที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานการเรียนด้วยก็ได้นะคะ พลังงานนี้อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์นะ ได้เดินทางหรือทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ไปเจอความรักด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์ทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งคุณและเขาที่จะมีการเดินทางมา เพื่อที่จะเจอกันหรือมามอบถ้วยความรักให้กัน เป็นไปได้ทั้งคู่นะ อาจจะเปิดใจออกเดทกันก็ได้นะคะ พลังงานเนี่ยมีลุ้นนะ แล้วมีสัญญาณการแต่งงานในบางคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอสัญญาณจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้าง โอ้ฮันนีมูน <laughs> หวานเลยนะคะ ใช่เลย มีสัญญาณการใช้เวลาด้วยกัน ใช้เวลาหวานด้วยกัน หรือว่าใช้เวลาช่วงวันหยุดหรืออะไรเงี้ย ช่วงที่คุณว่างๆ สบายๆ ชิลๆ ได้คุยกัน อาจจะได้แชทกันก็ได้นะ แชทกันคุยกันแล้วหวานมากๆ เหมือนฮันนีมูน ถ้าหากว่าเป็นคู่กันอยู่ในความสัมพันธ์ได้เดินทางไปไหนด้วยกันเนี่ย น่าจะยิ่งหวานเข้าไปใหญ่เลยนะคะ โอ้โห Children อาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรนะ <laughs> พลังงานเนี่ย ถ้าหากได้ใช้เวลาหวานด้วยกันเนี่ย ต้องเผื่อใจไว้นะว่าอาจจะแบบปุ๊บปั๊บนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรเข้ามาก็ได้ กับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นสัญญาณของความรักแบบ Puppy Love หรือความรักที่มีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันก็ได้นะคะ มีเรื่องราวเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะ โอ้โห คุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักนะคะ เพราะคุณจะเป็นที่รัก เขาคนนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณจะรักคุณมากๆนะคะ คุณจะเป็นที่รักเลยแหละ โอ้โห คุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ Divine Timing ขึ้นมา นั่นคือเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของคู่รักคู่บุญใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จังหวะเวลาที่ใช่จะทำให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน เพราะว่าสัญญาณบุญขึ้นมาชัดมากเลยนะ เป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของคู่รักศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว้าวมาก ทีนี้ผู้อ่านขอสัญญาณข้อความนะคะ จาก Lovers Oracle ให้กับชาวราศีสิงห์นะ มาแล้ว Freedom ว้าว อิสรภาพนะคะ สู่อิสรภาพเลย ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งคุณได้นะคะ ตอนนี้ทิศทางของคุณเนี่ยจะเคลียร์มาก เปิดสว่าง เปิดกว้างให้คุณเลยนะคะ อะไรที่คุณอยากทำ อะไรที่คุณอยากเป็นนะ พลังงานคือคุณมีอิสระที่จะทำเรื่องราวนั้นๆ สัญญาณเนี่ยสอดคล้องกับใบแรกเลยคือทิศทาง สิ่งที่คุณต้องการนะคะ เหมือนคุณได้รับพรนะ คุณสามารถทำทุกอย่างได้ มาแล้ว อีกใบหนึ่งเป็นข้อความนะคะ อะไรที่คุณอยากทำเนี่ย จริงๆแล้วคำตอบอยู่ในหัวใจของคุณอยู่แล้ว ความรู้สึกของคุณ หัวใจของคุณเนี่ย จะบอกได้ว่าคุณต้องการที่จะไปในทิศทางใดนะคะ หรือจิตวิญญาณของคุณก็ได้ที่คุณตั้งจิตเอาไว้นะคะ ความรู้สึกจิตวิญญาณเนี่ยจะนำทางคุณให้คุณได้ไปในทิศทางนั้น คำตอบอยู่ที่นั่นแล้ว คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณอยากให้มันเป็นยังไงนะคะ และคุณมีอิสระที่จะทำ คุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้นะ โอ้โห พลังงานชาวราศีสิงห์ไม่ธรรมดานะคะ ว้าวมาก ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ